สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ นี่นะ ได้มาประมาณนี้นะครับ ครับ องค์แรกนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะ นะครับ นี่นะฮะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จที่มีเส้นพระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่า บางท่านก็ว่า เส้น เส้นพระอาทิตย์นะฮะหรือว่าเส้นพระอาทิตย์นะฮะ อันนี้เนื้อหาเนี่ยไปไปทางวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ เพราะว่า พิมพ์ทรงและเนื้อหามีมวลสารเก่านะครับ แต่ว่าผมยังหาพิมพ์ไม่เจอนะครับ นี่นะครับ นี่นะ เห็นเม็ดมวลสารเก่าไหมครับ หรืออาจจะเป็นเกจิท่านอื่นก็ได้นะครับ นี่เป็นพระแท้นะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ นี่นะ อันนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับ อันนี้ผมยังหาที่ไม่เจอนะ แต่ผมเปิดไว้เอาแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ รวมแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท รวมส่งแล้วนะครับ ไม่มีบอกเพิ่มแล้วนะครับ นี่นะเนื้อหา เป็นพระ ประมาณปี สองพันห้าร้อย ขึ้นมานะครับ ประมาณเนื้อหาแบบนี้นะครับ วัดปราสาทนี่คล้ายมากเลยนะครับ แล้วก็ประมาณปีศูนย์ศูนย์หกนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นของวัดปราสาทนะครับ พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับ พิมพ์สวยเรียบร้อยมากเลยนะครับแต่มีกระเทาะตรงนี้นะครับนิดนึงนะ อองค์ต่อมานี่เป็นพระสมเด็จเกตไม่ทราบที่นะ นี่นะ อันนี้ผมเลือกเนื้อหามันๆมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะน่าจะเป็นเกจินะพิมพ์ทรงตื้นๆบางๆอย่างนี้เนี่ย ผมนี่ลุ้นเป็นของหลวงตาพันกับ หลวงปู่หลวงภูนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อหานะครับ นี่ อันนี้มีรอย ปีนะครับนี่ฮะการกดพิมพ์นะครับ เห็นเป็นมวลสารนะครับนี่ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ อืมผมจะยกกล้องตามตลอดฮะ อันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ อ่าองค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่นะ สูตรวัดเกตชัยโยเลยนะครับ นี่นะข้างฝนนะครับริบ มนๆแบบนี้นะฮะ นี่นะ นี่ดูเนื้อหานะครับ นี่ เส้นสายชัดดีนะครับ นี่นะข้างๆมนๆนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ อองค์นี้ผมเปิดไปที่ สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะไม่มีหักซ่อมนะครับ สวยนะครับพอเล่นได้นะฮะ สองร้อยบาทนะครับ อองค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์ทรงวัดเกตเลยนะครับอีกองค์นึงนะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ <coughs> หลังนี้ปาดเรียบเลยนะครับ นี่นะตัดข้างนะ นี่นะ นี่ครับ องค์นี้เนี่ยผมเปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับสองร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น สมเด็จนะครับ นี่นะ มวลสารเก่าน่าดูนะผมเห็นไกลๆนี่ ผมนึกว่าหลวงปู่หินนะครับแต่แต่เอ๊ะหลวงปู่หินพิมพ์นี้คล้ายๆจะมีนะตื้นๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปค้นข้อมูลก่อนนะครับ นี่ฮะ คล้ายๆผมเซฟรูปไว้นะครับแต่หาไม่เจอนะฮะ นี่ยังมีคราบยุงอยู่เลยนะครับเป็นจุดดำๆเนี่ยนะ นี่นะ นี่เรียกว่าเก็บเก่าเลยนะครับ เนี่ยโอ้นี่ข้างๆแบบนี้เนี่ยคือหลวงปู่หินเลยนะครับ แต่ผมยังไม่การันตีนะครับเนี่ยแล้วก็ เนื้อสังขยาแบบนี้นะครับ นี่เป็นเหมือนสังขยาหน้าสังขยานะครับ นี่นะ อ่าองค์นี้ผมเปิดไปที่สองร้อยบาทก่อนนะครับเพราะว่ายังหาที่ไม่ได้นะ แต่ถ้าหาที่เจอถ้าเป็นหลวงปู่หินเนี่ยผมน่าจะอัพราคาขึ้นกว่านี้นะครับแต่ทีนี้เปิดไปที่สองร้อยบาทก่อนนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่ อ่าเป็นพิมพ์สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็มี แจวเรือจ้างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมียันนะฮะเนี่ย ยันอุขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ยันตรงนี้นะครับ อันนี้จะเหมือนลงรักเก่านะครับมีปิดทองด้วยนะครับ อันนี้พิมพ์ทรงแบบนี้และเนื้อหาแบบนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นวัดปราสาทกันนะครับ นี่นะ นี่นะมีปิดทองด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ไม่ไม่สวยตรงนี้นะครับ ดูปิดทองเก่านะครับ นี่นะ ยันนะ นี่นี่ยันนะสองข้างนะครับ ข้างตัดแบบนี้คือเอกลักษณ์วัดวัดปราสาทเลยนะครับ ดูเนี่ยอย่างนี้นะดูเม็ดมวลสารเก่านะครับ อันนี้อาจจะเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ผมเคยค้นดูของกลุ่มวัดปราสาทเนี่ยพิมพ์นี้มีนะครับ พิมพ์แบบนี้มีนะครับ แต่ว่าจะไม่มียันนะครับ นะครับ อาจจะเป็นพิมพ์พิเศษก็ได้นะครับเดี๋ยวผมถามแอดมินกลุ่มดูอีกทีนะครับ แต่พิมพ์ทรงสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าผมเปิดไว้ตอนนี้ก่อนนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ อ่าองค์ต่อมานี่ อ่าเป็นพระพระสมเด็จเก้าชั้นนะครับเนี่ย ของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์แบบนี้มีเล่นหากันนะครับผมเซฟข้อมูลไว้แล้วนะครับ นี่นะวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ผสมมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมปีสองพันห้าร้อยที่แตกโกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเก่านะครับขาวๆนี่นะ ผมเปิดไว้สองร้อยบาทก่อนนะครับ แต่เล่นหาในกลุ่มนี้ก็ประมาณ ประมาณสามร้อยขึ้นนะครับ นี่นะครับอันนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ เนี่ย อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็น หน่อเนื้อเชื้อสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ สามชั้นเกศทะลุซุ้มนะครับ ของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับนี่นะครับ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ นี่ฮะ ผสมมวลสารเก่านะครับ แล้วก็สูตรสูตรสมเด็จวัดระฆังที่สืบต่อกันมานะครับ นี่นะ สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับใกล้ๆ สองพันห้าร้อย นะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะขออภัยนะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวนะต้องเช็คข้อมูลอีกทีนะเรื่องปีพศนะครับ นี่นะเกตตรงนี้จะทะลุซุ้มออกไปนะครับ เป็นพิมพ์สามชั้นนะครับ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ นะฮะ ตรงนี้มีกระเทาะด้านหลังหน่อยหนึ่งฮะนี่นะ เห็นมวลสารเลยนะครับ เดี๋ยวผมจับใหม่นะฮะวืดไปวืดมานะ พอดีจะมีเสียงดังนะครับให้แม่บ้านไปตลาดนะ นี่ครับ นี่ประมาณปีสองสี่ อ่าสองสี่แปดแปดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแปดสองอะไรเงี้ยจำไม่จำไม่แน่ใจนะฮะ นี่นะเกตทะลุซุ้มนะ สร้างถึงปีสองพันห้าร้อยนะครับนี่นะ แต่นี่น่าจะประมาณปีสองสี่กว่านะครับ ประมาณ กว่าเกือบสองพันห้าร้อยนะครับนี่ฮะ ถ้าถ้าเป็นปีสองพันห้าร้อยเนี่ยเนื้อจะออกขาวกว่านี้นะครับ นี่นะ จะแก่ปูนกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เปิด ตามสภาพนะครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะ มีกระเทาะตรงนี้กับตรง ตามมุมต่างๆนะครับ นี่นะพระสภาพ ผ่านการเวลามานะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่นะ หล่อเนื้อเชื้อสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ ออกมาจากวัดระฆังนะครับองค์นี้นะครับ หลวงปู่หินนะครับพิมพ์สามชั้นเกศทะลุซุ้มนะครับ อ่าองค์นี้นะครับ วัดอ่างทองนะครับวรวิหารนะครับ นี่นะผสมมวลสารเก่าของ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับนี่นะ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่นะ สร้างประมาณปีสองสี่เก้าหนึ่งนะครับนี่นะ ผสมมวลสารเก่านะวัดเกศชัยโยนะครับที่แตกหักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อหานะครับ นี่นะครับมีผงเก่าอยู่ในนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะอันนี้ชื่อชื่อพระประธานนี้ผมลืมไปแล้วนะครับ ท่านมีชื่ออยู่นะครับชื่อแบบชาวบ้านชาวบ้านตั้งกันนะ ประมาณว่าหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย วัดอ่างทองนะครับ ปีสองสี่นะครับ เก้าหนึ่งนะครับ นี่นะ อองค์นี้นะสภาพเดิมๆนะครับไม่ไม่ใช่มีกระเทาะนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ติดพิมพ์นะครับไม่เต็มพิมพ์นะครับเอาไว้นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยังมีรอยนิ้วมือกดพิมพ์นะ นี่นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อองค์ต่อมานี้นะครับ นี่นะ จะเป็นล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ทรงครุฑนะครับนี่นะ เป็นครุฑแบกแท่นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นของ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับนี่นะ พิมพ์นี้มีเล่นหากันนะครับมีตรงด้านบนนี้ไม่มีอุดอุดผงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นผงล้วนนะแต่ถ้าเป็นเนื้อดินเนี่ย ด้านบนเนี่ย เขาจะอุดผงไว้นะครับนี่นะ เป็นเนื้อผงเป็นผงพุทธคุณนะที่อุดไว้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะฮะเล่นหาเป็นหลวงพ่อสุพจน์นะครับ นี่ ไม่ได้อุดผงมาไว้นะครับด้านบนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มีรอยขูดดินดูเนื้อด้วยนะครับนี่ นี่ อ่าองค์นี้ผมเปิดไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ ทักมาได้นะฮะ เป็นของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ ล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ อ่าองค์ต่อมานี้ครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดสะบ้าย้อยนะครับ ปีสี่แปดนะครับองค์นี้นะครับ สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยนะ กล้องอ่า จะดุดนะ เวลาเจอเป็นรูปหน้า คนเนี้ยกล้องมันเขาจะซูมนะครับเลยจะทำให้สะดุดนะ อันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ ปีสี่แปดนะครับวัดสะบ้าย้อยนะครับ สงขลานะ อ่าองค์นี้เปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับสองร้อยบาทนะครับ <coughs> อ่าองค์ต่อมานะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อเทานิยมนะครับ จะมีที่นิยมอยู่กับเนื้อเทาแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อแดงๆนะครับ ปีสามหกนะรุ่นบูรณะอุโบสถนะครับ ผสมผงเก่านะครับตรงนี้นะครับ นี่ ไม่มีหักซ่อมนะครับ อ่าองค์นี้ผมเปิดไว้ที่เอาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับสภาพสวยนะครับแล้วก็เป็นสีที่เขานิยมด้วยนะครับ ดูเรียบร้อยดีนะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาท บุญญาวาสนะครับปีสามหกนะครับ ครับ อองค์ต่อมานี่นะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อดินเผานะครับ อันนี้วัดช้างให้นะครับปีสามหนึ่งนะครับ พระครูใบดีกาขาวนะครับเป็นผู้สร้างนะครับ นี่นะเขาว่าเป็นน้องชายของหลวงพ่อทิมนะครับ หลวงพ่อทิมนะครับต้องใช้คำว่าหลวงพ่อนะ เพราะท่านยังอายุไม่มากเท่าไหร่นะ ถอดพิมพ์มาจาก รูปปั๊มเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะ อองค์นี้ผมเปิดไว้ที่เอาเอาแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผานะครับหลวงปู่ทวดนะครับ อองค์ต่อมานี่จะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตซูมอีกนิดนะเพราะว่าพระเล็กนะ เป็นพระพิมพ์วัดพับนะครับอันนี้เนื้อหาดีมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้นะครับ นี่นะ องค์นี้เปิดไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์วัดพับนะครับ ผมว่าเนื้อหาดีนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่เหมือนพระสนามนะครับ นี่นะ อ่านี่ก็เป็นของหลวงวัดพับเหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นปีใหม่นะตั้งตั้งแต่ปีหนึ่งกว่าๆมานะครับอันนั้นจะเป็นปีหนึ่งหกเอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งหกนะที่เขาสร้างไว้นะแต่องค์นี้ไม่ได้ปั๊มตานะครับ นี่นะเขาว่าปีนี้ก็ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีจะมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาหาข้อมูลอีกทีนะ นี่นะ พระชุดนี้จะผสมมวลสารเก่านะครับ อ่าองค์นี้ผมเปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับ ครับ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็นพระมาชุดชุดเดียวกันนะครับ นี่จากที่เดียวกันนะครับขอไปนะ อ่าเป็นของหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า เป็นพิมพ์วัดพับนะครับเป็นเรียกอ่าพระในกระถางธูปนะครับ นี่นะ นี่นะครับข้อมูลมีนะครับเป็นของหลวงปู่สุดนะครับ พระอยู่ในกระถางธูปจริงๆนะครับ เนี่ยอ่าเอาผมเอาพระว่าพระพิมพ์เดียวกันนะผมเป็นคู่แล้วกันครับ ครับคู่นี้เอาสามร้อยบาทนะครับ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับกับพิมพ์กลางนะครับ สามร้อยบาทนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่ อ่าเป็นนางพญาอันนี้จะเนื้อขาวมากนะสะท้อนแสงนี่นะอย่างนี้จะจะเห็นนะ อ่า นางพญาวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับตรงนี้นะครับ มี พิมพ์ตัวอย่างก็มีนะครับแต่ผมไม่ได้ เอามาเปิดให้ดูได้นะครับ โทรศัพท์มีเครื่องเดียวนะ นี่นะ อันนี้ผิวจะเปิดๆหน่อยนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ นี่แต่ผมอันนี้ เอามือออกนี่ไฟจะส่องได้เนื้อจะขาวจะไม่ค่อยเห็น ลวดลายเท่าไหร่นะ นี่นะวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ผสมมวลสารเก่าของวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่จะเห็นเม็ดมวลสารเก่านะ อ่าองค์นี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นางพญาวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่ เป็นนางพญาอ่า กุเขาภาษีนะครับ สุโขทัยนะครับนี่นะ กุเขาพระศรีนะครับสุโขทัยนะครับ นี่ เป็นพระที่มีการเล่นหาอยู่นะครับ อ่าองค์นี้ผมเอาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับ นะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ องค์ต่อมานี่นะครับจะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ ข้อมูลชี้ไปทางวัดนางชีปีศูนย์หกไอปีศูนย์เก้านะครับ หลวงพ่อโตปลุกเสกนะครับด้านหลังนี้เป็นยันนะอันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ นี่นะ เป็นพระพุทธฐานพญานาคนะครับ เนื้อขาวนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับเอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับตรงนี้นะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อองค์ต่อมานี่นะครับ จะเป็นพระสังกัจจายนะครับ กุร้านดอกไม้นะครับสุโขทัยนะครับนี่นะ กุร้านดอกไม้นะครับ นี่ฮะเป็นเนื้อดินนะครับ กุร้านดอกไม้นะครับ องค์นี้ก็เอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ องค์สุด องค์สุดท้ายนะครับ จะเป็นพระกุถ้ำเสือนะครับ เป็นเรียกขออภัยนะครับไม่ใช่ใช้คำว่ากุนะเป็นพระถ้ำเสือนะครับ นี่นะแต่อันนี้จะเป็นกุ เขาพระนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ที่เขานิยมกันเนี่ยครับจะเป็นกุกุถ้ำเสือนะครับแต่อันนี้จะเป็นกุเขาพระนะครับ เป็นพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ นี่นะ ที่ได้ยิน หอกระจายเสียงนะครับ นี่ นี่ครับ ค่อนข้างหายากนะครับ แต่ว่ากุนี้ก็เล่นหากันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับเฉพาะกุเขาพระนะครับ กุอื่นก็นิยมต่างกันออกไปนะครับ นี่นะ สามารถเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ก่อนดูก่อนก็ได้นะครับ นี่นะ ก่อนจะเช่าหา พระนะครับก็ให้ ดูข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องมา อ่าก็เรียกอะไร <laughs> ทักการคืนคืนกันอยู่เนี่ยนะครับผมพอดีผม เอามาปล่อยก็ต้องการใช้เงินนะครับ คือจะไม่รอเวลาเลยนะครับ <laughs> รอคืนกันอยู่นะ หาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะเช่าหานะครับ อ่าองค์นี้ผมเปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ พระถ้ำเสือนะครับกุเขาพระนะครับสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนและการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ